นางกำเนิดเกิดแล้วแก้วมณีประชาชีเลื่องลือระบือปา
ว้าวว้าวว้าวพี่อิโต้มาเวล พี่อิโต้คมสันใช้แล้วมาเวล
นางแก้วหน้าม้า
ข้าเองนางแก้วหน้าม้ามากับพี่โต้คมสันคู่ใจ ต้องการจะฆ่าข้าใช่ไหม พี่เรือ
แก้วแก้วมณี แก้วมณี
ไปแล้วพี่เรือ
ไปเลย
ผมเห็นสี
พี่โต้สู้แล้ว
จัดมา ไม่สะเทือน
เจ้าอีโต้วิเศษ คิดว่าจะทำอะไรข้าได้
เอาไงดี
แก้วมณีระวัง แม่
ชนเลยพี่เรือ จ้างให้กระตกไม่โดนยัดส่งไปค่ะ เต็งเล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 ็ง
เจ้าทำให้ข้าโกรธ
เฮ้ย
แก้วมณี
โอ้ยโอ้ ท่านเทวดายุ่งแล้วสินะ
ใช่ ยุ่งแล้ว
โอ๊ยโอ๊ย
เสด็จแม่ แก้วมณี
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
ไปให้ท่านเทวดา
ไปเถอะท่านฤาษี อุ้ยเกือบไปแล้วอู้
อันสายทานธารา รากำเนิด คือบ่อเกิดศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตเนื้อ ใหม่ ที่หล่อเลี้ยงเนื้อกายลมหายใจ เมื่ออยู่ใน ท้องแม่เจ้า เก่า การ เป็นน้ำ คร่ำคลำอื่นกลิ่นหืนคลุ้ง หลุดผ่านทุ่งผ้าบังอ่อนอ่อนเคลื่อน ผ่าน ทะลักไหลล้นทะทาง ดังสายทาน ลบอาถรรพ์พญามารดับพลาน ไป
กาลาลา
ท่านเท้า
ออกเรื่องหัวท้าก็เลยล่ะ
เอายังไงดีท่านอาจารย์ อาจารย์ไปแล้ว
เดี๋ยวท่านอาจารย์ไป ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ ข้าเห็นแก่ท่าน ที่เคยเป็นพระอาจารย์ของข้ามาตั้งแต่ข้ายังเด็ก ข้าจะไว้ชีวิตท่าน จงไปจากมิถิลาซะ แล้วอย่ากลับมาอีก
ขอบพระทัย ในกตัญญูของพระองค์ ที่ยังทรงคิดว่า ครั้งหนึ่ง ข้า เคยเป็นอาจารย์ของพระองค์ แต่ข้ากลับไม่คิดอย่างนั้น
นางกำเนิดเกิดแล้วแก้วมณีประชาชีเลื่องลือระบือปา
ว้าวว้าวพี่อิโต้มาเวล พี่อิโต้คมสันใช้แล้วมาแวว
นางแก้วหน้าม้า
ข้าเองนางแก้วหน้าม้ามากับพี่โต้คมสันคู่ใจ ต้องการจะฆ่าข้าใช่ไหม พี่เรือ
แก้วแก้วมณี แก้วมณี
ไปแล้วพี่เรือ
ไปเลย
ผมมีสี
พี่โต้สู้แล้ว
จัดมา ไม่สะเทือน
เกือบไปแล้ว
โอ้
อันสายทานธารา ครากำเนิด คือบ่อเกิดศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตเนื้อ ใหม่ ที่หล่อเลี้ยงเนื้อกายลมหายใจ เมื่ออยู่ใน ท้องแม่เจ้า เก่า การ เป็นน้ำ
แก้วมณี
อุ้ยโอ้ ท่านเทวดายุ่งแล้วสินะ
ใช่เฮ้อยุ่งแล้ว
เสด็จแม่ แก้วมณี
ไปให้ท่านเทวดา
ไปเถอะท่านฤาษี
คลำอื่นกลิ่นหืนคลุ้ง หลุดผ่านทุ่งผ้าบังอ่อนอ่อนเคลื่อน ผ่าน ทะลักไหลล้นทะทางดังสายทาน ลบอาถรรพ์พญามารดับพลาน ไป
กาลาลา เจ้าอีโต้วิเศษ คิดว่าจะทำอะไรข้าได้
เอาไงดี
แก้วมณีระวัง
ชนเลยพี่เลย สั่งให้กระตบไม่โดนยัดส่งไปค่ะเต็งตุเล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 ง
เจ้าทำให้ข้าโกรธ
เฮ้ย